เป็นหม้อ
ห้า
น่าจะเป็นหม้อตุ๋นนะคะแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยนะคะขอบคุณคุณวรภานะคะรุจิรักค่ะ
ห้า จับเลยจับสองรางวัลพิเศษก่อนรางวัลพิเศษก่อนนะคะเชิญจับเลยค่ะท่านขาทีเดียวจบแค่นี้แล้วค่ะ
เชิญค่ะจับสองรางวัลชมเชยเลย
เอารางวัลปลอบใจก่อนสองรางวัลแล้วก็รางวัล1 2 3เลยค่ะว่าปรับหมดแล้วอุ้ยอุ้ยคือหมดแล้วลูกค่ะลูกหมดเลยปรับหมดเลยเอาไหมเอาไหมลูก เอาแค่นี้นะโอเคเชิญค่ะ ได้ค่ะเชิญ
นะคะรางวัลชมเชยนะคะชิ้นแรกนะคะโอ้โห ชื่อคุณรุจิราเนี่ยสิคะงง132ค่ะคุณรุจิรา สุมาโสมาพีค่ะคุณรุจิราค่ะ132 132มารับรางวัล
มาแล้วคุณรุชิราด่วนค่ะคุณรุชิราหนึ่ง
ท่านที่สองนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณอมราคูเปอร์
พี่ คุณรุชิราเขามีชื่อพี่จัดการให้ไหมหรือไง เอาให้ไปเลยไหม
นี่ไงก็ต้องของพี่อมราด้วยสองอันนี้ค่ะคนละ
สองอันจบแล้วนะ
สองอันเก็บไว้
สองอันนี้มีเบอร์ได้แล้วนะคุณรุชิราใช่ไหม คุณได้นี่ค่ะ คุณเอาไปขอเบอร์ขออันนี้เลยค่ะมันไม่ต้องแล้วค่ะ
คุณอมราคะคุณอมราเบอร์ นี่574ค่ะ574ฉีกทิ้งไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะหนึ่งชิ้น574
ขอเชิญสีไปก่อนเอาไปเลยพี่ยกไปนะยกไปไหวไหม อีกเบอร์หนึ่งค่ะอีกเบอร์หนึ่งเบอร์มีแล้วนะ
อันนี้คืออะไรคะหลังรางวัลที่สาม กล่องสุดท้ายนะคะคุณเจนจิราวัชรศรีธรรมค่ะ781 781
อันนี้ให้เลยนะคะเขามีชื่อแล้วเราเก็บไปไหม เก็บให้นะครับคุณเลยคะ
เก็บโอเค
นี่เก็บไปเลยคณะกรรมการเก็บด้วยนะ
เก็บค่ะ เอา อันนี้คือ อีกสองชิ้นเลยค่ะพี่
เอาหมดแล้วนะคะหมดแล้วไอ้สองชิ้นใช่ไหมคะ
คุณนวลศรีค่ะคุณนวลชวีคุณนวลชวีค่ะนิวเจอร์ซีย์1242 ค่ะ
เสียบไปเลยเสียบไปเลย
เสียบนะคะ อันนี้นะคะคุณพจนีค่ะ106 เสียบ
เอาไปเลยค่ะต่อไปรางวัลนี้เลยนะคะ200 300 500 200ก่อนค่ะ
200 200 เหรียญนะคะ200ค่ะ200ผู้ที่โชคดีคือ1275แววดาว แววดาวค่ะ1275แววดาวค่ะมารับรางวัลด้วยค่ะรางวัลที่3 200ใช่ไหมคะ200คุณปี้ถือให้หน่อยนะแววดาวอันนี้ รางวัลที่2นะคะรางวัลที่2โอ้มีชื่อทุกคนเลยนะเนี่ยรางวัลที่2นะคะ527ค่ะสุภาพรโพสิส สุภาพร527 527สุภาพรรางวัลที่2รางวัลที่2สุภาพรมารับด้วย
ใช่ค่ะใช่แล้วของพี่เองค่ะ
นั่นแหละฝากไว้เลยที่2
ขอบคุณค่ะ
สุภาพรสุภาพร ละค่ะตอนนี้พี่โจโจ้500ของเรา500ค่ะ 500
เอาได้เลยเหรอทำไมง่ายจังอ่ะ
500แล้วนะคะ500อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
500รางวัลสุดท้าย500ลุ้นนะคะ
500นะคะ 500 500เลขที่ออก
500 500 แตนตะละแลนแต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 น
ใครมาจากฟิล่าคะฟิล่า885ค่ะคุณติ๋มค่ะคุณติ๋ม ฟิล่าค่ะคุณติ๋ม ฟิล่า 8855
เอาบัตรมาด้วยเอาบัตรมาด้วยเอาบัตรมาด้วยคุณติ๋ม
500แววดาวแววแล้วแววดาวอยู่ไหนคะ อ๋องั้นพี่ คุณติ๋มพี่เอาบัตรมาด้วยค่ะ
เอาบัตรมาด้วยแม่
แววดาวแววดาวนี่เนี่ยแววพี่อำนาจคะพี่อำนาจอันนี้ค่ะของพี่แววดาวนี่ อ๋ออันนี้
เอาให้กันเลย
500
ไปรับกับพระปฐม
รับเนี่ย
ท่านนายกเลย
รับนายกเลยค่ะอันนี้ค่ะคุณติ๋ม500ห้าให้ รับเลยค่ะรับ ขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะอันนี้ให้นายกสมาคมเขาเป็นคนตัดสินดีกว่านะเรา
ตา
คือให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้เขาเป็นคนจ้ะนี่นะคะอันนี้ค่ะ รางวัลที่1 500พี่มีบุญมีตังค์ไปทำบุญพรุ่งนี้แล้ว <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอาตังค์ไปทำบุญได้ เขา โอเคค่ะอันนี้500นะคะพี่อันนี้500
อ้าว 500นะสุดท้าย500ใช่ไหม
หมดแล้วอันนี้จบแล้วอันนี้หมดแล้ว500 อันนี้500
ได้ อาคารท่านนายกเก่าเล็กน้อยเดี๋ยวสนุกสนานต่อเชิญค่ะ
กล่าวขอบคุณเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆรางวัลนะคะที่1 2 3โดยเฉพาะแล้วก็ทุกคนที่มาเที่ยวงานวันนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะจากใจค่ะ ถ้าอยากจะอยู่ต่อก็เชิญนะคะวงดนตรีสดก็อยากจะบรรเลงอีกสัก 2-3 เพลง โอเคขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณทุกๆคนนะหวังว่า enjoy ทั้งอาหารและสถานที่โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ ขึ้นมา ถ่ายรูปให้พี่
ขอบคุณพี่บังออนลิซ่าด้วยนะคะวันนี้ขับรถมาส่งโจโจ้นะคะขอบคุณมากมากคุณป๊อปปี้ขอบคุณคุณต้นตาลด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณคุณบูดี้พุทธิชัยด้วยนะคะที่ ให้ความเมตตาที่พักอาศัยกับโจโจ้นะคะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านคุณเหมียวด้วยคุณเหมียวลาด้วยคุณเหมียว ลาลูกลาก่อนเดี๋ยวพบกับมันในรูปแบบต่อนะคะคุณเหมียวเชิญค่ะ วันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานของชื่นชีวิตด้วยนะคะตบมือชื่นชีวิตด้วยนะคะ เปลี่ยนชุดกันหมดแล้ว ได้ค่ะ
ใครเป็นเจ้าของรถโตโยต้า KJR 8467 เลื่อนให้หน่อยครับ อยู่ทางซ้ายนี่ครับ Toyota Gray Color KJR 8467, please, thank you.